Who fell into the hands of robbers? ท่านเห็นว่าในสามคนนั้นคนไหนถือได้ว่าเป็นเพื่อนบ้านของคนที่ถูกปล้น The expert in law replied, "The one who had mercy on him." Jesus told him, "Go and do likewise." เขาทูลตอบว่าคนนั้นแหละ ที่แสดงความเมตตาต่อเขา พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าท่านจงไปทำอย่างนั้น เหมือนอย่างนั้น ฮาเลลูยา ไปทำเหมือนอย่างนั้น Do the same. Surely many people who refuse to help a man who was attacked by robbers. แน่นอนที่คนส่วนใหญ่นะคะเลือกที่จะไม่ช่วยเหลือชายที่ถูกโจรปล้น But many of them are Christians, whether priests or Levite. แต่คนส่วนใหญ่นั้นกลับเป็นคริสเตียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุโรหิตหรือเลวี A person who had compassion to a man who was attacked by robbers were a general man. คนที่มีจิตใจเมตตาสงสารชายที่ถูกปล้นกลับเป็นคนทั่วไป A person that Jews, either priests or Levites, dislike and don't associate with. กลับกลายเป็นคนนะคะเป็นคนที่ชาวยิวเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุโรหิตหรือเลวีเนี่ยรังเกียจไม่สมาคมด้วยนะคะ But have a kind heart and ready to help others. แต่กลับเป็นคนที่มีน้ำใจและพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่น Have morality in heart and good conscience. กลับเป็นคนที่มีคุณธรรมในจิตใจแล้วก็มีจิตใต้สำนึกที่ดีนะคะ We shouldn't have our character like priest or Levite. ซึ่งเราไม่ควรที่จะมีคุณลักษณะชีวิตที่เหมือนพวกปุโรหิตแล้วก็เลวีพวกนี้นะคะ Without compassion to others ที่ขาดความเมตตากับคนอื่นใช่ไหม But we should be trained with good character. แต่เราควรที่จะได้รับการปลูกฝังคุณลักษณะที่ดีในชีวิต The same as in the Bible tell us. เหมือนอย่างที่ในพระคัมภีร์นั้นได้บอกกับเรานะคะ Love our neighbor as we love ourselves. ให้เรานั้นรักเพื่อนบ้านเหมือนกับที่เรารักนะคะรักตัวของเราเองใช่ไหม Don't love your neighbor only by mouth, but act opposite with mouth. ไม่ใช่รักเพื่อนบ้านแต่ไงคะแต่ปาก ส่วนการกระทำนั้นเป็นไงคะ ตรงกันข้ามเลยเนาะ